สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อน่านฟ้ากัมพูชาอยู่ภายใต้กำมือของบริษัทไทย ได้สัมปทาน 49 ปี ทุกสนามบินทุกเส้นทางบิน 100% บริหารการจราจรบนฟ้า เจ้าแรกเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง ซึ่งข้อความนี้นะครับ ได้โพสต์จากเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Reporter Journey หลังจากที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ หรือเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จนั้น โดยเป็นการลงทุนโดยบริษัทของจีน และได้เปิดให้บริการแบบ Soft Opening ไปแล้ว เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่หลายคนยังไม่ทราบว่าทั้งสนามบินเสียมเรียบ และสนามบินทั้งหมดในกัมพูชานั้น บริษัทจากประเทศไทยได้สิทธิในการเข้าไปบริหารจัดการทั้งระบบการควบคุมการเดินอากาศแบบ 100% ซึ่งเอกชนที่เข้าไปดำเนินการคือบริษัทสามารถ Aviation Solution จำกัดมหาชนหรือ SAV และเป็นผู้ถือหุ้น 100% บริษัท Cambodia Air Traffic Service จำกัดหรือ CATS ผู้ให้บริการเพียงรายเดียวที่ได้สิทธิในการบริหารจัดการการจราจรทางอากาศ ครอบคลุมเส้นทางบินทั้งหมดของน่านฟ้าประเทศกัมพูชา โดยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลกัมพูชาระยะยาว รวมระยะเวลา 50 ปี คือ 2545 ถึง 2594 เนื่องจากกัมพูชานั้นไม่มีหน่วยงานหรือความสามารถในด้านนี้ และบริษัทเห็นการเติบโตของกัมพูชาในอนาคต จึงเข้าไปลงทุนเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นกัมพูชามีสนามบินเพียง 6 แห่งได้แก่ 1. สนามบินนานาชาติพนมเปญ 2. สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ 3. สนามบินนานาชาติสีหนุ 4. สนามบินพระตะบอง 5. สนามบินเกาะกง 6. สนามบินสตึงเตรง สำหรับรายได้หลักของ CATS มาจากบริการการควบคุมการจราจรทางอากาศ โดยแบ่งตามประเภทเที่ยวบินได้ 3 ประเภทได้แก่ 1. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินที่บินขึ้นบินลงระหว่างประเทศหรือ Landing and Take Off International เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 37-44% 2. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินที่บินขึ้นลงภายในประเทศ หรือ Landing and Take Off Domestic เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 4-5% และ 3. รายได้ค่าบริการสำหรับเที่ยวบินผ่านเขตน่านฟ้ากัมพูชาหรือ Overflight เป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 50% ของรายได้รวม สำหรับปี 2565 ที่ผ่านมา กัมพูชามีเที่ยวบินรวม 18,390 เที่ยวบิน ครองเส้นทางการบินระหว่างประเทศ 18 เส้นทาง และเส้นทางการบินในประเทศ 20 เส้นทาง แบ่งเป็นเส้นทางการบินภายในประเทศหรือ Domestic Landing สัดส่วน 9% เส้นทางบินระหว่างประเทศหรือ International Landing สัดส่วน 18.8% และเส้นทางบินผ่านหรือ Overflight สัดส่วน 72.2% โดยบริษัทมีรายได้จากการให้บริการประมาณ 1,200 ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้น 165% เมื่อเทียบกับปี 2564 และคาดว่าจะเพิ่มเป็นประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ล้านบาทในปี 66 และเพิ่มขึ้นได้อีกถึง 2,000 ล้านบาทในปี 67 ซึ่งจะกลับมาใกล้เคียงกับรายได้เมื่อปี 62 ที่มีรายได้ประมาณ 2,057 ล้านบาท ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรก comment ต์ว่าถ้าไทยจะบินผ่านต้องขออนุญาตกัมพูชาไหม หรือถ้าสายการบินต่างๆที่ไม่ใช่ไทยจะบินผ่านต้องขออนุญาตจากไทยหรือกัมพูชาคะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ตอนนี้บริษัทสามารถทำเงินจากทุกสายการบินพาณิชย์ที่ทำการบินผ่านน่านฟ้ารวมกว่า 60% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าการบินผ่านฟ้าทุกประเทศก็ต้องขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นประเทศใดผ่าน แต่ด้วยน่านฟ้ากัมพูชาบริษัทไทยได้สิทธิ์บริหารเส้นทางการบิน ก็จะมีความสะดวกสบายกว่า เพราะอำนาจบริหารน่านฟ้าเป็นของบริษัทไทยครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบการบินสากลที่ทั่วโลกใช้ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ถ้าสมมติว่ามีเครื่องบินทางทหารจะบินผ่าน เขาต้องขออนุญาตรัฐบาลกัมพูชาหรือเอกชนไทยที่ได้สัมปทานครับ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ปกติเครื่องบินทหารต่างชาติจะไม่ผ่านน่านฟ้าประเทศอื่นๆ โดยไม่มีเหตุอันควรครับ เพราะถือว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย และเป็นภัยความมั่นคง เรื่องนี้น่ะต้องคุยในระดับกลาโหมครับ เพราะเครื่องบินทางการทหารไม่ได้อยู่ภายใต้กฎการบินพลเรือน ถัดมานะครับ comment ต์ว่า อำเภอพนมเปญจังหวัดกัมพูชาประเทศไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าจีนคุมพื้นดินไทยคุมน่านฟ้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook การทหารและการเมืองโลก ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กัมพูชาติดหนัก ละครพรหมลิขิต อ้างนักแสดง มีเชื้อเขมร ชาวเน็ตกัมพูชาวอนไทย ช่วยให้เครดิตด้วย เผย บุพเพสันนิวาส พรหมลิขิต มาจากเขมรโบราณที่จารึกบนกำแพงนครวัด ด้านข้อมูลของละครพรหมลิขิตมีดังนี้ครับ ละครพรหมลิขิตเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวย้อนยุค ภาคต่อของละครโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างบุพเพสันนิวาส ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของ รอมแพง ผลิตโดยบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด นำแสดงโดยพระนางจากภาคแรก โป๊ป ธนวัฒน์และเบลล่า รานี แคมเปญด้วยมนต์กฤษณกาลี จะพาคุณย้อนอดีตสู่ความประทับใจครั้งใหม่ ออกอากาศทุกวันพุธถึงวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 HD เริ่มตอนแรก 18 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ละครเรื่องพรหมลิขิตยังได้ผู้กำกับอย่างสรัตวดี วงศ์สมเพชร คนเดิมที่ได้รับการยกย่องว่ามีฝีมือด้านการกำกับละครพีเรียด โดยเขาประสบความสำเร็จในการกำกับละครพีเรียดมาหลายเรื่อง เช่น เพลิงรักไฟมาร เพลิงนารี เพลิงพระนาง และบุพเพสันนิวาส และในละครพรหมลิขิตนี้จะเล่าเรื่องราวความรักของหมื่น มหาฤทธิ์และพุทธตาลจากละครบุพเพสันนิวาสมาเล่าต่อในยุครัชกาลที่ 5 ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ที่มีชาวเขมรพูดไว้นะครับ คนแรก comment ต์ว่าเป็นหนักไม่มีรากเหง้าเลย เป็นกาฝากเกาะไม้ใหญ่เคลมทุกอย่าง ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเอานะ เอาที่เขาน่ะชอบเราได้เรตติ้งมีคนดูเยอะ เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ของวงการบันเทิงไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเขมรแค่คนงานก่อสร้างกำแพงวัด ไม่ใช่เจ้าของหรือคนให้สร้าง แค่มันอยู่ในเขมรแค่นั้นน่ะ เอามาเคลมจังวัฒนธรรมของตัวเองไม่มีเพราะเป็นทาส แต่เอาของไทยไปใส่รูปธงชาติเขมรก็บอกของเขมร ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เป็นเจ้าของง่ายๆแค่ 1 สลักกำแพง 2. แปะธงชาติ 3. บอกใครๆว่านี่คือของฉัน มึงน่ะจะอีกนานไหมกรูรำคาญ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าตัวตลกแห่งอาเซียน ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเขมรสร้างแต่เรื่องราว เดี๋ยวนายจ้างคนไทยไล่เขมรกลับบ้านหมดแล้วจะรู้สึก ก็หาเรื่องคนไทยตลอดน่ะ แล้วนายจ้างเขาก็ไม่ไว้ใจนะสิ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ถูกแกะสลักไว้บนกำแพงนครวัด ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าไม่มีปัญญาทำละครดีๆดูกันเองในประเทศเหรอ เกลียดไทยเห็นชอบดูแต่ละครไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ